มีคำถามมายังเกษตรตามฝันครับ ว่าถ้าเรานำปุ๋ยสูตร 20-4-4 ครับ มาผสมกับปุ๋ยสูตร 0-0-60 ครับ อย่างละกระสอบหรือว่า 50 กิโลกรัมครับ ปุ๋ยที่ได้จะเป็นสูตรอะไรนะครับผม เราก็มาเริ่มกันอย่างนี้นะครับ ปุ๋ยสูตร 20-4-4 ครับ 100 กิโลกรัมนะครับผมจะมีไนโตรเจนอยู่ที่ 20 นะครับ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ 4 แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ 4 นะครับ ปุ๋ยสูตร 0060 ครับ 100 กิโลกรัมนะครับ จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ 0 นะครับ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ 0 แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ 60 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรานำมาเพียง 50 กิโลกรัมหรือว่า 1 กระสอบครับ เราก็เอา 2 ไปหารนะครับผม ปุ๋ยสูตร 20-4-4 ครับ ไนโตรเจนนะครับ จะเหลืออยู่ที่ 10 นะครับ ฟอสฟอรัส 2 นะครับ แล้วก็ โพแทสเซียมอยู่ที่ 2 นะครับผม ปุ๋ยสูตร 0060 นะครับผม 50 กิโลกรัมนะครับ ก็จะ มีไนโตรเจนอยู่ที่ 0 นะครับ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ 0 แล้วก็โพแทสเซียมเหลืออยู่ที่ 30 นะครับ เมื่อเรานำปุ๋ยนะครับ ทั้งสองสูตรมาผสมกันครับ อย่างละกระสอบนะครับ ไนโตรเจนก็ จะอยู่ที่ 10 นะครับผม ฟอสฟอรัสจะอยู่ที่ 2 นะครับ แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ 32 นะครับผม นี่ก็เป็นคำตอบนะครับว่าถ้าเรานำปุ๋ย สูตร 20-4-4 นะครับ บวกกับปุ๋ยสูตร 0060 ครับ อย่างละกระสอบ 50 กิโลกรัมนะครับ ปุ๋ย สูตรที่ได้นะก็จะเป็นสูตร 12 และ 32 ครับผม